แน่นอนว่านอกจากคนแล้วที่ได้รับผลกระทบนะฮะสัตว์ต่างๆ ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน อย่างล่าสุดมีภาพภาพหนึ่งคุณผู้ชมครับที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้เป็นน้องหมาไหลมาตามกระแสน้ำนะฮะและชาวบ้านที่เห็นก็พยายามจับไปช่วยเหลือน้องหมาตัวนี้ครับ
โอ้ยมาไหลน้ำ เออไปทางหน้ามาเลยไปทางหน้ามาเลยโอ้ยเข้าต่อ ขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น เออพยุงพยุง เออมันยืนท่านใดล่ะ
โอ้ยมันจะให้กำก็ โอ้ย โจด
โอ้ยใจหายใจคว่ำตอนแรกนะคุณผู้ชมฮะพอคิดว่าจะช่วยได้หรือเปล่าแต่สุดท้ายสามารถช่วยได้นี่คือจังหวะแรกเนี่ยพยายามจะคว้าแล้วฮะแต่ว่าคว้าไม่ได้คุณผู้ชมเพราะว่าน้ำมาค่อนข้างแรงนะฮะแต่ชาวบ้านท่านนี้ก็พยายามที่จะหาทางช่วยเหลือกันต่อไปเนี่ยชาวบ้านคนอื่นๆก็มีการตะโกนบอกกันจนสุดท้ายสามารถที่จะไปช่วยเหลือขึ้นมาได้นะฮะเพราะว่าน้องเองก็พยายามที่จะตะเกียกตะกายขึ้นมายังจุดที่มันตื้น และสุดท้ายชาวบ้านก็เดินลุยน้ำเข้าไปแล้วก็อุ้มน้องมาตามภาพนี้ช่วยได้อย่างปลอดภัยแล้วและชาวบ้านเห็นมาเนี่ยคุณผู้ชมครับมันอยู่ตรงสะพานมิตรภาพแม่น้ำสายแห่งที่2นะฮะโดยคนที่โพสต์คลิปนี้เนี่ยบอกว่าเป็นอีกหนึ่งชีวิตครับที่ต้องช่วยเหลือน้องหมาสีน้ำตาลมีปลอกคอด้วยนะฮะและฝากบอกด้วยบอกว่าใครเป็นเจ้าของหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ยสามารถมารับน้องได้นะฮะที่บริเวณแยกไฟแดงวันนี้ตรงลานจอดรับผู้ประสบภัยนะฮะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่รวมไปถึงชาวบ้านเนี่ย
โอ้ยมันจะให้กำ โอ้ยมันให้กำอยู่มันให้ช่วยอยู่
จะช่วยดูแลเป็นการเบื้องต้นไปก่อนนอกจากน้องหมาตัวนี้แล้วคุณผู้ชมครับยังมีสัตว์เลี้ยงอีกหลายตัวนะฮะที่ติดอยู่ภายในบ้านอย่างเพจชุมชนแม่สายครับก็มีการโพสต์ภาพนะฮะของสุนัขพันธุ์ซามอย3ตัวพร้อมกับบอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อยนะฮะเพราะว่าน้องเนี่ยติดอยู่ในบ้านไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็คือวันที่10เนี่ยตั้งแต่วันที่10เลยน้องอยู่ในห้องและอยู่ชั้น3น้ำอาจจะท่วมไม่ถึงแต่เจ้าของกังวลครับเกี่ยวกับอาการสโตรกนะฮะเพราะว่าน้องเนี่ยขนค่อนข้างหนาและค่อนข้างขี้ร้อนด้วยแอร์ก็ไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าเบื้องต้นมีการตัดไฟไปแล้วซึ่งเชื่อว่าตอนนี้เองเนี่ยเจ้าของน่าจะเป็นทุกข์มากๆเลยนะฮะพร้อมกับระบุพิกัดมานะครับบอกว่าใครสามารถที่จะไปช่วยเหลือได้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการให้สินน้ำใจ 6,000 บาทให้ทั้งเบอร์โทรแนบพิกัดที่อยู่ของบ้านเอาไว้นะครับก็คือซอย 8 ที่ถนนเหมืองแดงที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนั่นเอง นอกจากน้องสุนัขแล้วคุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งความช่วยเหลือนั่นก็คือแมวส้มนะฮะที่น้องเนี่ยติดอยู่บนหลังคาท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเลยและน้องไม่สามารถจะหนีไปไหนได้เพราะว่าน้ำเนี่ยมันล้อมรอบเอาไว้หมดเลยนะฮะโดยผู้โพสต์บอกว่าแมวส้มตัวนี้เนี่ยชื่อว่าน้องกิมขอความช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าน้องเนี่ยหนีออกไปจากกระเป๋าคุณแม่ตอนที่ปีนฝ้าขึ้นหลังคาไปนะฮะเพื่อหนีน้ำกันและต้องการความช่วยเหลือมากๆเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยขึ้นสู่ชั้น2แล้วนะฮะนอกจากน้องแมวตัวนี้คุณผู้ชมครับยังมี คนติดอยู่ในบ้านเนี่ยอีก 4 คนด้วยกันนะ มีผู้ใหญ่ 2 คนเด็กอีกนะฮะแล้วก็สุนัขอีก 3 ตัว แล้วก็น้องกิมแมวส้มติดอยู่บนหลังคาอีก 1 ตัวด้วย และตอนนี้คือไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่ได้กินข้าวมาแล้ว 2 วันด้วย แบตก็กำลังจะหมดแล้วนะฮะพร้อมกับแจ้งพิกัดมา ก็คือบ้านตึกสีขาวชั้น 2 ซอยไม้ลุงขนนะฮะหลังตลาดไม้ลุงขนนั่นเองก็มีการแจ้งพิกัดไปขอความช่วยเหลือกัน ทีนี้หมูฮะหมูเองก็ได้รับความเดือดร้อนกลายเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันนะฮะจากกรณีเจ้าของหมูเนี่ยมีการโพสต์คลิปหมูที่เลี้ยงเอาไว้ที่เล้าหมูนี้น้ำกำลังท่วมคุณผู้ชม ต้องการความช่วยเหลือนะฮะและเจ้าหมูนี้ชื่อว่าบำเรอ บอกว่าช่วยหน่อยเพราะว่าหมูตัวนี้ถูกไถ่ชีวิตมา และน้องเนี่ยฝ่าน้ำเนี่ยเจอน้ำท่วมมากว่า 4 ครั้งแล้ว พร้อมกับมีการแจ้งพิกัดเอาไว้นะฮะเจ้าหน้าที่ก็มีการที่จะช่วยเจ้าหมูบำเรอตัวนี้แหละ ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนำออกมาจากพื้นที่ก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัดเดี๋ยวจะพาออกเดี๋ยวจะพาออกใจเย็นๆ ไปแล้วพาออกแล้วพาออกแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆ
ในจีนในเปียกมาได้ดึงออกมาครับ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เจ้าบำเรอมันก็ตัวใหญ่มากนะคุณผู้ชมฮะมันกว่าจะช่วยได้ก็ต้องใช้กำลังทุลักทุเลกันพอสมควรเหมือนกันหลักๆเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่าเล้าของเจ้าบำเรอเนี่ยอยู่ใกล้กับทางน้ำคุณผู้ชมครับและทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยน้องเจอน้ำท่วมแบบนี้มากว่า 4 ครั้งด้วยกันนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้สถานการณ์ดีขึ้นเจ้าของบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้คงต้องยกเนี่ยเล้าให้มันสูงขึ้น เพื่อป้องกันน้ำท่วมแบบนี้ด้วยนะฮะโอ้โหขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนมากเลยที่เข้าไปช่วยเหลือนะฮะ
อืม ค่ะทุกชีวิตก็มีค่าทั้งนั้นนะคะแล้วก็รักชีวิตของตัวเองกันหมดช่วยได้ก็ช่วยกันออกมาทุกคนทำงานกันอย่างหนักค่ะในการลำเลียงความช่วยเหลือ